ฉันพาพ่อมาถอนเงินในบัญชีทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็ปิดบัญชีด้วยค่ะ
เอ่อ ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของบัญชีเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ
เออ เออคือว่า พ่อฉันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะค่ะ คงจะเซ็นไม่ได้ ขอเป็นปั๊มลายนิ้วมือแทนได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ พ่อ มา ปั๊มตรงนี้นะคะ
ปั๊มได้ไหมคะ
เอา ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เอาใหม่นะคะพ่อ ตรงนี้ค่ะ นี่ คุณทำบ้าอะไรเนี่ยกำลังจะปั๊มได้อยู่แล้วเชียว
หากินกับคนตุยแบบเนี้ย มันบาปนะคะ โดยเฉพาะพ่อของคุณเนี่ย
แกพูดบ้าอะไรของแกอะพ่อของฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
พ่อของคุณเสียแล้วนี่คะ การที่คุณจับมือพ่อมาปั๊มลายนิ้วมือเองแบบเนี้ย มันก็ไม่ต่างจากโจรเลยนะคะ
พูดอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ไปธนาคารอื่นก็ได้เว้ย พ่อนะพ่อ ยอมบอกรหัสบัญชีตั้งแต่แรกก็จบ ต้องวุ่นวายแบบนี้หรอก โอ๊ย โทรมาได้จังหวะพอดีเลย ฮัลโหลพี่โอ๊ต ฉันถอนเงินไม่ได้อ่ะ ธนาคารมันรู้ทันซะก่อน ว่าพ่อเสียแล้ว
แล้วเราจะทำไงต่อ
ฉันว่าจะลองไปธนาคารอื่นดูอ่ะ พ่อมีหลายบัญชีอยู่
ดีดีแล้วดีแล้ว ถอนให้หมดนะ ถอนมาให้ทุกธนาคารเลย
นี่พี่โอ๊ต ก็มาช่วยกันบ้างดิ ฉันเหนื่อยนะทำคนเดียวเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ย พ่อ พ่อ พ่อหายไปไหนอะ นี่ นี่แกบอกนะว่า พ่อยังไม่ตุยอะไม่ไม่มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้ พ่อพ่อ ฮัลโหลพี่โอ๊ต พ่อหายตัวไปอะพี่ พ่อหายไปไหนอะพี่โอ๊ตหาไม่เจอเลยอะ
นั่นน่ะสิ พี่ว่านะ ต้องมีคนลักพาตัวพ่อ พ่อรู้ว่าพ่อมีทรัพย์สินเยอะ มันก็เลย เอา
เฮ้ย นี่ มันพนักงานธนาคารคนนั้นนี่ แล้วพ่อฉันไปอยู่กับแกได้ไง
เออคือว่า ฉันบังเอิญไปเห็นว่าโจรกำลังลักพาตัวพ่อคุณนะคะ แต่ว่าฉันช่วยไว้ได้ทัน แล้วก็เออนี่ค่ะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ ที่ไล่คุณออกมาแบบนั้นน่ะ โดยที่ไม่ได้ถามอะไรคุณก่อนเลยอะ คือฉันไปดูมาแล้วนะคะ พ่อของคุณเนี่ย ยกทรัพย์สินทั้งเงินสด แล้วก็ทองให้คุณหมดเลยค่ะ
เฮ้ย หมด หมดนี่เลยเหรอ
พ่อยกให้ฉันหมดนี่จริงๆเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่ายกให้ลูกสาวคนเดียวที่ท่านรักมากที่สุด
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อ
นิ่มนิ่มไม่เอาสิ เร็ว เร็ว โอ้ย ต่อไปนะ ก็มีเงินช้อปปิ้งแล้วดิ รวยแล้วเว้ย
เราไปกันเถอะพี่
ไปเร็วช้อปปิ้งดีกว่า
เอาเอา เอา คุณคะ คุณคะ เอาไปแต่เงินกับทองอะแล้วพ่อของคุณล่ะ เออ หมดหน้าที่หนูแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ
โอ้โห นี่ ไม่ได้ใช้เงินคล่องตัวแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอะพี่ออน
วาสนาไอโอ๊ตเอ้ย ใส่ทองเส้นใหญ่ขนาดนี้เลยวะ ดูดิ
ใช้เงินคนอื่นสบายใจเลยนะ
เฮ้ยพี่หลอก